เจ๋งดีฮะชอบอ่ะ
มาแล้ว
อ่ะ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  อ่ะดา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  ไหนไหนไหน
นี่ มันไม่ถึงตัวเอ้ยอย่าเดินสิ
แล้วว่าหนูเอารถเข็นชนได้ปะวะ
ไม่ต้องชนหรอกยืนอย่างเงี้ยแหละยืนล่อมันยืนล่อมันให้มันมาทางกัด
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อ
เดินหลบเดินหลบ
จริงๆแก
ถอยไปหน่อยนึงถอยไปหน่อยนึง
ขึ้นมาแบบนี้ได้นะเพราะว่าเดินแต่ที่ตอม
อ่า
โอเคเดี๋ยวประมาณนั้นแหละ
อ๋อแค่นี้เองเหรอ
เดี๋ยวการกลางตัวเออยืนล่อมันยืนล่อมัน
อ๋อ
เย่ นี่แหละสูตรเรายืนล่อมันกลางกัด
ไอ้มันมาไอ้พึ่งไอ้พึ่งไอ้พึ่ง
โอ้มันนี่มาแล้ว อ้าว ได้แล้วเหรอ
มันง่ายตัวนี้ง่ายอยู่ ว้าว
เอ้ยนี่นี่นี่
เอ้ยสองตัวสองตัว
นี่เดี๋ยวไปนี่ทางนี้ไปยืนกลางไปยืนกลางเออ นี่คือ เหยื่อล่อนะจ๊ะ แม่ค้าเป็นเหยื่อล่อเหยื่อล่อมอน
ปิดรัวๆเลย
<laughs> เออเหยื่อล่อมอนนะจ๊ะ
ไม่หมดแล้วเหรอ
เออยี่สิบเปอร์แล้วเนี่ยเป็นไง
เออ
เฮ้ยหลบหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว ยืนดีๆเลย
ตี้มันหายากว่าตี้แบบนี้
ฮะ
อือหือ
โอ้ เอ็ก พี หมดเลยเว้ยกัดเยอะ
ปัก ปักปัก
แม่งรับเวล ก็เก้าบวกทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะไปแม็กมากันนะ
อ่ะเร่งให้ค่ะนั่งพักแป๊บหนึ่งก็ได้ เอ้ยนั่งพักแป๊บหนึ่ง
แม็กมายัง
ก็
ก็ได้ นั่งพักแป๊บหนึ่งอ้า
แม็กมายังคูณอยู่ไหม
ไม่
ไม่ฟูแล้วมั้งพี่
ไม่ ไม่น่านะ
เย่
โอ้ เอามุนไลมาล่อ นั่นใครน่ะเอาไปไหนแล้ว ได้เวลาพักผ่อนเฮ้ยมีบ่อน้ำตรงนี้ด้วยอ้าวบ่อน้ำเลยนะ
มีเหรอ เจอเปล่าเจออะไรเปล่า อ๋อมีม้าโอเคโอเคนี่ไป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 
เอามันแข็ง
เฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิโอ้โห
ไปรอใช่ไหม
ม้ากระเด็นโคตรไกลเลย
ทรมาน
เฮ้ยเราเอาเข็นมาฟาดได้ไหมวะ
อืม
แอบแอบทรมานอยู่เหมือนกัน
โอ้โห
อุ้ย เลือด ทีเดียวเหรอแดงเลยเหรอ
เห็นนะครับ
เออ
กินน้ำก่อน
ครับ
แอบแอบทรมานอยู่เหมือนกันพี่
พักหน่อยพักหน่อยแหกปาก <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยโอเคอยู่ทีละตัวโอเคอยู่
อ่า
ไม่ไหว
ไป
ทรมานทรมานจิตใจ
ไปไปฟาร์มชีก่อนก็ได้พี่ไปหาเจอ
<laughs>
ทรมานจิตใจมากพี่ แบบ <sighs>
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
เขาจะได้เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนเปลี่ยนมุมกล้องก่อน
ปั๊มเหนื่อยใช่ไหม ปั๊มเหนื่อย
แม็กมามันคูณอยู่เหรอทำไมมีคนไปวะ
อ้าว
มันไปเพราะว่ามันมัน
ไม่เวียนละ
มันดีกว่าที่แบบขึ้นมาอมอลาแล้วมันตีมอนไม่ได้อะ <clears throat> เพราะบางคนมันก็ไม่ไหวจริงๆนะพี่
เฮ้ย
แบบประเภทแบบผมนี่ไง ได้ตัวก่อนเลย
อ่า
ที่ว่ามันยังคูณอยู่แหละคนถึงไปเช็คให้เช็คให้ทันรอบ
โอเคไม่เป็นไรเอามุมนี้ก็ได้เอ้ยเราใส่ไปเหมือนกันเลย
หนึ่ง ผมก็ไม่อยากทรมานจิตใจตัวเองเหมือนกัน
<laughs>
เช็คมอนคูณสามแป๊บ
หมีจะจุ่มน้ำเลยนะแล้วนะหมี ออกมาหน่อยเดี๋ยวตกน้ำ ไม่มีใครใดให้นะ
ไป กระดึบกระดึบอ่ะมา
<laughs>
ตี้กระดึบครับ ตอนนี้คือชื่อตี้เราครับกระดึบกระดึบ
เอาแม่เปลี่ยนชื่อตีมใหม่ไหม <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขี้เกียจ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวนะ
เอ้ยนี่ตัวหนึ่ง โอ้ยสัตว์
โอ้ยตัวหนึ่งก็แย่แล้วว้า
กลางกลางตรงกลางตรงกลางตรงกลาง โอเคตายตายสองตายสามโอเค
สวยพี่
สวยครับสวย
สวยพี่ เยอะมากเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวกี่ตัวกี่ตัวหูเยอะว่ะ
อืม
ไหวปะ
อืมไม่ฝืนจะไหวพี่
ไม่ควรจะไหวตัวนี้ตายเดียวหาไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เออยืนรอมันยืนรอมันแลบลิ้นใส่มันหน่อยแลบลิ้นใส่มันหน่อย แลบลิ้นใส่มันหน่อย
กดผิด
แลบลิ้นใส่มันหน่อย เออ เฮ้ยม้าม้าอยู่ไหน
อยู่ๆหน้าจอ stream ก็หายไปเหรอ
อ่ากดพักจอเมื่อกี้เวน
นะมีคนพับ
ตกใจ
เฮ้ยม้า
จอเจมส์
ม้าเมื่อกี้ไม่มีนะอยู่ไหนละม้า
นั่นไง
นี่ไง อีม้าเวนอีม้าฮิว
มีคนพับจอ
ฮะ
มีคนพับจอ